เอาออกอยู่บ่เนาะ มันยาม ใส่ดูแล้วมันเลยบ่จักเอาออก มันก็ติดคือกันเลยแนวปิดดัง คันบ่ใส่ก็คือจัง คือๆเรื่อยๆอยู่ คือสิมาหาอยู่เรื่อยอยู่ โควิดนี่ก็ได้ แม่นแท้มาพ้อหน้าผู้อื่นแล้วบัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกท่านทุกรูป เป็นภิกษุสามเณร เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ผู้ปฏิบัติ ในค่ำคืนนี้ ทางไกลทางไกล ในโอกาสต่อไปก็ ทำความเพียรต่อไปอีก สักระยะหนึ่ง เปลี่ยนกันขึ้น มาเว้าสู่กันฟัง ไม่ออกที่บ่มีแนวเปลี่ยนผู้เปลี่ยน คันมีผู้เปลี่ยนก็จะไข่อยู่เนาะ สิบ่เมื่อยแฮงปานใด นั่งอยู่แต่พุ่นแต่ทำวัดพุ่นจนฮอดปานนี้ก็ผู้เดียวคือเก่าอยู่ ครูบาเราโอ้ยเปลี่ยนขึ้นบ่ละ30นาทีเห็นว่า เอาเบิดขึ้นก็ได้จังซี่เนาะ บ่เมื่อย จังซั่นเมื่อคืนนี้ก็ไป ฉลอง กองกฐินคือกันล่ะอยู่ที่แถวพุ่นล่ะ หน้าสวงพุ่นล่ะเมื่อคืนนี้ ไปเทศน์ กับพิธีกรรมพิธีการเพิ่นก็ แนว วัดเครื่องหนึ่งนี่ล่ะหรือจังใดนี่ล่ะกรรมการเครื่องหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> มันเป็นแบบว่าวัดบ้านแน่วัดป่าแน่นะ ประเพณีเพิ่นนะ คันสิเอาป่าก็บ่คักปานใดคันสิเอาบ้านก็บ่คักปานใดนะ ก็เลยพอครึ่งๆพอ บ่แก่ปานใดนี่ พอกระเทินพอกระเทินนี่นะ พิธีกรรมเพิ่นก็นะมนต์เจ้าคณะตำบลมาไปมาแม่นบ่ ก็มาเจริญพุทธมนต์ เจริญพุทธมนต์แล้วก็ ทำวัดบาดนี้ ทำวัดแล้วก็จังเทศน์ อาตมาก็เพิ่นมนต์ไปเทศน์เนาะก็ทำวัดกิจวัตรต่างๆเฮ็ดเบิดนั่นล่ะ เทศน์แล้วก็ มีอาจารย์องค์หนึ่งก็มาเทศต่ออีกเทศสองกันนะ เขาพักผ่อนวันนี้ ว่าแม่นโอ้คือว่า คือสงบดีแท้บ้านอันนี้บ่เปิดเพลงเปิดหยังสลอง ว่าสินอนดีๆนะ5 ทุ่ม 6 ทุ่มน่ะซ้ำนี่ล่ะ 4-5 ทุ่มเทศแล้วสององค์เนาะทำวัดแล้วก็เทศ เสียงเพลงมาได้ใส่บ่ฮู้บาด คณะกรรมการเพิ่นมาเนี่ย อบต.เพิ่นซุมหมู่นั่นละขี้เหล้าบาดนี่กินเหล้าเปิดเพลงอยู่ในวัดน่ะแต่เดี๋ยวนี้ บาดเมื่อคืนนอนฟังเพลงเมื่อคืน ม่วนแห้งขนาดยังว่าไปฉลอง ฟังเทศน์แล้วบ่แล้วมาฟังเพลงอีกบาดนี้ สิรับแน่บ่รับแลสิ โอ้ยจักสิว่าจังใด อันที่ไปให้เขาก็คือจังว่าเป็นบ้านเจ้าของนะ อย่างเขา นำมา เมียนเอานะคันที่ไปให้เขา จังว่าโอ้อดเอาแต่ว่า คันแม่นคือแต่สมัยตะกี้ถือเข่งๆนี่บ่ อย่าได้ไพ่บาทลัดถงอยู่ หนีเลยแต่กลางคืนนี่ลำคืน คืนหน่อยคืนใหญ่อย่างนี้บ่นะมันคือกวนแต่ว่า ไปสั่นเขาทำไมวะ ตื่นขึ้นมาก็เอาอดเอาว่า จักสิว่าจังใดมันติดลมหรือมันจังใดนี่ล่ะ คือสิกินมาแต่เช้าพุ่นล่ะกรรมการเพิ่นน่ะ บ้านนี้เพิ่นก็ ซึมมาบ้านนี้บ่ได้ฟังว่าวัดบ้านวัดป่าบ่ได้ว่าครูบาอาจารย์มาบ่เกี่ยวเลย เทิงเปิดเพลงดังเทิงร้องใส่น้ำอีกเลยบัดนี้คาราโอเกะเพิ่นว่า จักเสียงหรือเสียงเนี่ยโอ้ยมันขนาดยังว่า อดเอา บัดนี้ ยังมื้อเช้ามาบ่แล้วอีกเด้ ก็มาฉันข้าวก่อนได้ใส่บาตรบัด กฐินเนี่ยอย่าท่านเฝ้า อันทอดเพิ่นว่า แห่ก่อนเพิ่นว่าบัดนี้เอาอีกแล้วว่า บาดเพิ่นก็ ฉันข้าวแล้วก็แห่ได้บาดนี้เปิดเพลงบึมบัมบึมบัมขึ้นย่างรอบศาลาบัดนี้ ซ้ำสิแล้วบัดนี้โอ้ยว่า จักสิว่าจังใดประเพณีเพิ่นนั่นล่ะ แนววัดบ้านนอก ก็ เฮาก็ไปแบบว่า บ่คิดว่ามันสิเป็นจังซั่นนะคิดว่ามันสิ สงบสงบอยู่ ก็เลยได้บุญนำเขาอยู่ดอก เอาบุญความอดทน ความเพียร นำแน่หั่นล่ะกับประเพณีเพิ่น เฮ็ดจังใด บ่คือบอกเฮาได้เห็นบ่บอกเฮาก็บ่มีห้ามเฮ็ดได้เฮ็ด เมื่อก่อนก็ได้เพิ่นก็ได้ สิบอกไปก่อนแต่ว่าบ่เฮ็ดก็จักสิเมื่ออยู่ดอกว่ามื้อนี้มีธุระไปทางใหม่กับมื้ออื่น จังซั่นก็มื้อนี้เฮามาฉลองครูบาอาจารย์ก็มา เทศน์ให้ฟังเว้าให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้พวกเฮานี้พ้นทุกข์ได้ ธรรมะนี่เพิ่น กันความ ลำบากตัวบ่ให้ไปโลกที่มืดโลกที่ชั่วเพิ่นว่า ผู้ปฏิบัติธรรมศีลทานภาวนานี่ นะถ้าบ่ได้เฮ็ดนำนี่มันสิเป็นทาง มรรคทางอริยมรรค มรรคผลพระนิพพานนั่นล่ะต่อไปนั่นล่ะ แต่ว่าการเริ่มต้น นี่เฮาก็มา ได้ยินข่าวว่าสิมาทาน ท่านยังท่านพาตามกาลตามเวลาเรียกว่ากฐิน นะปัจจุบันนี้ก็ ง่ายๆดอกบ่ยาก กฐินง่ายๆผ่าง่ายๆก็สิว่าง่ายมันก็ หยิบแล้วนี่แล้วไปเรียกเอาโลดทีละบัดนี้ พระก็ไปหาสีใดยาวซ้ำใดเพิ่นตัดไว้ให้แล้ว มันก็ง่ายบ่คือแต่กี้ทางพุทธกาลกับปัจจุบันนี่มันก็ต่างกันเนาะ เปลี่ยนกันมาเรื่อยๆคันสิหยิบก็เอาเข็มได้หยิบ เข็มมือเฮานั่นนะ บ่ทันเจริญนะแต่ก่อนนะบ่ทันมีบ่มี จักรบ่มีหยังเลยนะ ซุมื้อนี้มีจักรมีหยังก็หยิบก็ง่าย คันบ่ได้ขี้คร้านก็บ่ต้องหยิบเขาหยิบมาให้แล้ว <laughs> เลยบ่เป็นนะพระก็ได้ หยิบผ้าก็บ่เป็น กาผ้าก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นแล้ว บ่เป็นก็บ่เป็นหยังดอก มันมีผ้าใส่อยู่หั่นนะคือแต่พวกเฮานี่ล่ะ ญาติโยมทั้งหลายนี่ก็หยิบบ่เป็นดอกผ้าก็ได้เสื้อก็ได้หยังก็ได้ แต่ว่าก็จะได้ใส่ผ้าอยู่เด้ล่ะ โอ้มีแต่ผ้าผืนงามๆลายนั้นลายนี้ลายขาวลายดำแม่นบ่ เป็นหยังล่ะเขาเฮ็ดไปให้แล้วดีแล้วงามแล้วบ่หาแต่หยิบบ่หาแต่หยังเลย พระก็คือกันได้บาดนี้ ไม่ออกก็ ว่าสิมาถวายผ้า หรือเอาผ้ามาถวาย คันถวายผ้าแล้วก็บริวารก็มานำอีกบัดนี้ ปัจจัยเพิ่นว่ามัน พระก็ พุ่นแล้วเบกสีโลตัสบาดนี้ ไป เอาพื้นใดก็ได้บาดนี้สร้างห้านสังฆภัณฑ์เขา งามๆเลยบาดนี้บ่ต้องหาแต่ยอมบ่ต้องหาไปฟันอันนี้ดอก ฟันแก่นบักมีดอก แต่มาอยู่บ้าน หนองบัวฮีอยู่ไสก็สร้างนะแต่ก่อนนี่ การต้นดอกมีอยู่ไสนี่เห็นต้นดอกมีนี่บอกโอ้ย อยากได้อยากได้ไปหาแก่มาได้อยู่ไกลอยู่ไสก็สร้างนะแก่มาไว้แต่ฟันต้มยอมผ้า แต่กี้นะ ตัดไว้ตัดไว้เอากองตัวกุ้มไว้ บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา บ่ได้ต้มเลยเสมอนี่เตาก็หายกระทะก็หายนะ มันก็มียอมอยู่เสมอยอมอยู่แต่ว่าเอาสี โรงงานเขาน่ะสีกระป๋องสีกัดนะ เพราะว่ายัง มันขี้คร้านพระขี้คร้านขี้คร้านดังไฟขี้คร้านต้ม มันก็สีทนแน่บัดนี้ แต่กี้บ่ได้ย้อมผ้าขาวนี่บ่เข้ากับ สีตกไปซักเลยก็สีออกเรื่อยสีออกเรื่อยมันก็ขาวเรื่อย ก็เลยย้อมอยู่เรื่อยนะต้มอยู่เรื่อยทุก วันพระทุกวันโกนวันหยังเวสนา มันก็เลยได้ใส่ แกนนี้แต่ว่าสีเขาโรงงานก็เฮ็ดมาย้อมมานี่ โอ้ยมันก็ ทนดีแท้ใดล่ะซักอยู่10เทื่อ20เทื่อก็บ่เป็นหยังบ่ออกบ่ค่อยได้ย้อม มีแต่ซักแฟบซื่อๆดีบ่ดีก็ย้อนลงเคียงปั่นฝาบัดโอ้สมัยนี้มันเป็นจังซั่นตัวนี้ว่า โอ้สบายแฮงจังว่า บ่คือแต่กี้เด้ นี่สมัยมัน ให้พวกเฮาทั้งหลายนี่ แม่นมันดีมันสะดวกปานใดก็ตามสร้าง แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมของเก่าจังซี่นะ เรื่องของเก่าคือ ข้อวัดหรือว่า กิจกรรม ที่เฮาเคยเฮ็ดมาสืบทอดไปแน่นะ คือจัง งานครูบาอาจารย์พระธรรมจังซี่ล่ะ พันสิลืมเบิดบ่แม่นได้อิหยังก็ได้ มันก็เลยสิขาดกิจวัตร บ่ได้ทำวัดบ่ได้เฮ็ดตามครูบาอาจารย์เทศมา เพื่อให้เกิด สติเกิดสมาธิเกิดปัญญาขึ้นมานี่ ถ้าลืมหนทางนั้นบ่เกิดเลย เพราะทางนี้เป็นทางที่พ้นทุกข์ทางที่ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ญาติโยมนี่ สิได้ยินได้ฟังหรือว่าสิอยู่ได้นี่ บ่แม่นสินอนอยู่ซื่อๆได้มาบวชก็ได้ ศีลสมาธิปัญญา เบิ่งจังล่ะ ต้องรักษาศีลต้อง เคร่งต้องขัด ต้องเขี่ยวต้อง ขยันขันแข็งขึ้นมา วันว่ากินแล้วนอนกินแล้วเอนกินแล้วหาเลาะเที่ยวกินแล้วหาคุยกันกินแล้วหา ผิดกันอยู่หั่นบ่ได้กันแนวนั้น บ่เกิดสมาธิบ่เกิดปัญญาเพราะมันขาดศีล จังซั่นว่าศีลทานภาวนาศีลสมาธิปัญญานี่เป็นหนทางที่ ให้พวกเฮานี่ เกิดความสุขขึ้นได้ในปัจจุบันนี้ ได้ทานแล้วก็ดีใจ ทานนั่นทานนี้ทานทุกอย่างมันที่เฮามีอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าหยังก็เฮ็ดนำเพิ่น ระลึกถึงบุญของเจ้าของในการให้ทานแล้วก็สบายใจ สบายใจดีใจขึ้นมา อยู่ไกลอยู่ไกลหน่อยหลายก็ตามสร้างมัน พอได้เฮ็ดนำเพิ่นแล้ว เห็นบ่ตุ๊กตาเพิ่น ได้ทานเข็มอันเดียวก็ยัง ห้อยมันขาดเข็มเนี่ยคันขาดตัวนั้นเป็นกฐินบ่ได้เลยเพราะหยัง มันต้องใส่เข็มหยิบเนาะ ผู้แม่ออกหรือว่าเศรษฐีเพิ่นบ่ลืมเข็มบาด นะได้มาทานเข็มอันเดียวเท่านั้นก็บ่ได้ทานผ้าเด้ แต่ว่าอานิสงส์ได้บักหลายนี่บัด เพราะสิ่งที่มันขาดนั้น มันได้เต็มนะบัดนี้ มันมีขึ้นมาเกิดขึ้นมามันก็สำเร็จประโยชน์ได้ ถ้าบ่มีเข็มมันก็บ่เป็นจีวรได้จังซั่นว่ามันต้องครบ นะบริขารหรือว่าครบ ของที่เฮาสิใส่น่ะนะ เพิ่นคิดบ่พอที่พ่อใหญ่เศรษฐีเลยทุกตาก็เลยได้เฮ็ดบุญจอยบัด ขาดเข็มว่าซั่นเลยไปจองเอาเข็มบัด บ่แม่นว่าผ้าอย่างเดียว ลืมได้ นะ คันได้หยิบเนี่ยก็ต้องมีด้าย มีด้ายแน่มีเข็มแน่มีสีย้อมแน่ต้องมาครบเด้ คันบ่ครบกับผู้อื่นผู้คิดได้นะผู้เคยเฮ็ดนั่นล่ะ เพราะเฮานี่คิดบ่ทันได้ หรือว่าบ่ฮู้จักว่ามันสิมีหยังแหน่ ในการสิเฮ็ดผ้ามานี่นะ คันจะผ้ามาเย็บเองนี่พระเย็บเองนี่ก็ต้อง เตรียมผ้า เตรียมสี เตรียมเข็ม เตรียมด้าย เตรียมจักร เอาจักรมาเด้อบ่ได้จักร หยิบได้บาดนี่ ก็มีตัดแน่ สอแน่ บรรทัดแน่เอาครบได้บาดนี่มันสิได้ขีดกะลักเม็ดแน่ บุญใหญ่ได้บาดนี่นี่บุญเต็มเลยนี่ เฮาเอาแต่ผ้ามาก็บ่เป็นหยังดอกว่ากฐินก็คือผ้านั่นล่ะ ก็ผ้าอยู่แต่ว่ามันบ่ครบนะ ยังบ่ทันครบเฮาได้คิดเบิ่งได้บางเที่ยโอ้ยหมู่บ่ได้ได้แต่ผ้ามาได้เข็มเฮาไปหยิบได้เฮาไปหยิบ ได้มีตัดเฮาไปตัดอุ้ยได้บุญหลายอย่าง ได้สีเฮาไปย้อม เฮ็ดจังไดล่ะ นั่นล่ะบุญมันจังสิได้หลายกว่าหมู่ เฮ็ดยามใดยามใดนี่ผู้นั้นได้แต่ผ้ามา ผู้นั้นก็ได้แต่ผ้ามาแต่ว่าแนวอื่นยังบ่ทันได้อยู่ ต้องคิดให้ ดีๆนะคิดเบิ่งดีๆแต่ว่าในนิทานเพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่ตลอดไปนะ ครูบาอาจารย์มาว่าโอ้ยพ่อใหญ่ทุกตานั่นได้ทานเข็มนำหมู่ก็ยังได้เป็นเศรษฐียังรวยหรือว่ายังพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันนี่ได้เป็นเศรษฐีจ่อยมัน นะบุญใหญ่เทวดาได้ เห็นได้การกระทำนั้นนะสาธุห้องกึกก้องขึ้นมานะได้เสียงได้ยินเสียงดังเพราะว่า ได้ทำบุญใหญ่ นะถ้าบ่มีลาภมันก็บ่เกิดประโยชน์ตัวนั้นขึ้นมา จะได้แล่นหากันอีกนะเฮ็ดบ่ทันอีกนั่นเราเตรียมมาแล้วได้มาใส่ในกองกฐินนั้น ก็เลยเป็นบริวาร ของเศรษฐีต่อไปเลยเป็นเศรษฐีได้บุญใหญ่เลยว่าเห็นบ่ล่ะ ถ้าท่านพวกเฮาได้ยินได้ฟังแล้วก็เตรียมตัวกันไปนำแน่ ให้เข้าใจนำแน่นะ ในสิ่งเหล่านี้ในปัจจุบันนี้ก็ว่าง่ายๆล่ะ ง่ายอยู่แต่ว่ามันหันคันผู้ใดเฮ็ดมันก็ได้เท่านั้นล่ะ แต่ถ้าบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ นะบ่ได้ในสิ่งที่มันครบประโยชน์ขึ้นมาเพิ่มพูนบุญของเฮาขึ้นมาอีก มันบ่แพงดอก แต่ว่าเฮาคิดบ่พอซื่อๆนะอย่างละบ่กี่บาทดอก ได้อันนึงเข็มอันนึงสินะ แต่นึงของเล็กๆน้อยๆจังซั่นน่ะเพราะสิ่งเหล่านี้เฮาต้องได้ใส่นะ ได้ใส่ในการ เย็บผ้าจีวรให้พระเจ้าประสงค์นี่ แต่ว่า คันบ่มีตัวนี้ก็ มันมีอยู่ตลาดก็ได้ผู้เย็บแล้วนะเป็นไตจีวรนะไตพื้นหนึ่งก็ดีกันนะ แล้วก็สำเร็จประโยชน์เลยโนทนาสาธุน้ำกันนะนั่นคือปัจจุบันนี้แต่การเฮ็ดคือแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยยากอยู่ นะเฮ็ดยาก การกระทำบุญนี่ก็ได้เพิ่นว่าให้ใช้ความสามัคคี ความสามัคคีกันหลายๆคนพระเจ้าพระสงฆ์มาซอยกัน ยิบนั่นยิบนี่เห็นนั่นเห็นนี่ซอยกัน มันจังสิแล้วนะ ในการทำจีวรในการทำผ้ากฐินที่เฮาที่ เอานำไปการไปนำไป ถวายหรือว่านำไปให้ผู้เพิ่นรับผ้ากฐินนั่น ให้ได้ใส่ในคืนนี้มื้อนี้จังซี่นะ แต่ว่าอานิสงส์มันก็หลาย บุญก็หลายเพิ่มพูนขึ้นเพราะความเพียรเพราะความอดทนเพราะความขยันสามัคคีกันขึ้นมาแต่ปัจจุบันนี้มันก็บ่ปานนั้น นะมีความสามัคคีอยู่แต่ว่าบ่เข้มแข็ง บ่หลาย นะแต่ว่าศรัทธาเฮาก็มีอยู่ศรัทธาคือความเชื่อว่าเฮาสิได้บุญนี่ล่ะก็ มันก็อยู่น้ำใจเฮาอยู่น้ำศรัทธานะ ถ้าศรัทธาดีแล้วครบแล้วต้องการแล้วประเสริฐแล้ว ตั้งใจแล้วสินะ เชื่อแล้วว่าเฮ็ดสิ่งนี้มันสิได้เกิดมา แม่นหน่อยแม่นหลายก็ตามสร้างก็ได้บุญคือกัน บุญยิ่งใหญ่กันถ้าผู้บักใหญ่บักหลายก็ เอามาแต่ว่าหัง ศรัทธาหน่อยสิเฮ็ดตามหมู่ส่วนมาซื่อๆเฮ็ดเอา ย่านหมู่ว่าไปสินะก็เลยไปนำหมู่หมู่พาบูชาผ้ากับบูชาไปซื่อๆสินะบ่มีศรัทธานะ บ่ศรัทธาบ่กล้าบ่ง่ายซะ แต่ว่ามันก็ได้อยู่มันก็ได้หน่อยคะแนนนะ คันศรัทธากานี่โอ้ยเฮาบ่มีเด้อตั้งจิตตั้งใจเตรียมไว้แต่หลายๆมื้อพุ่นเสียมาถอดวัดนี่เสียไปวัดนั่น นะแบ่งไว้แบ่งไว้เขียนชื่อไว้วัดนั่นแน่วัดนี่แน่ซื้อผ้ามาหารวบรวมลูกหลานมาก็มาซื้อใหม่หนึ่งตัก วัดละเม็ด2 เม็ดวัดละ3 เม็ดวัดละ2 เม็ด3 เม็ดไป ตั้งใจสิเฮ็ดนะ จังซั่นเด้ความตั้งใจของคนมันต่างกันเนาะผู้หนึ่งก็บ่ตั้งใจดอกเพิ่นมีอยู่วัดจากใดจังได๋ก็มาบูชานำเพิ่นก็ดีคือกันนี่ก็ตั้งใจมาคือกันอยู่แต่ผู้หนึ่งนี่มันมี ผู้สิเฮ็ดเอาจริงเอาจังนั่นนะ สาธุเด้อได้ไปถอดผลบ้านนั้นบ้านนี้ปีหนึ่งได้เป็น10 วัด10 กว่าวัด20 วัดก็มีเพราะอย่างความตั้งใจมันก็บ่ได้หลายดอกผ่านบ่ได้ใส่หลาย เพิ่นว่าศอกหนึ่งแขนหนึ่งว่าหนึ่งก็ได้จังซี่นะเม็ด2 เม็ด3 เม็ดก็เป็นผ้ากฐินคือกันเพิ่นก็ไปใส่นำกันหั่นล่ะให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้ นุ่งได้ใส่ได้ ส่งได้ไปบิณฑบาตได้กันหนาวกันแดดกันฝน นะในกิจกรรมที่วัดนั่นก็ใส่ผ้าเฮาคือกันน้อยๆเพิ่นก็ใส่คือกัน ตามที่เพิ่นเฮ็ดได้หั่นล่ะ จังว่าศรัทธานั่นแหละอันยิ่งใหญ่คือความเชื่อว่าเฮ็ดนี่มันก็ขัน ก็บ่แม่น บุญกฐินอันยิ่งใหญ่ ก็ได้ทานผ้าคือกันได้ล่ะ นะเมื่อเช้าเพิ่นก็ทอดเนาะก็แต่ว่าเป็นบุญอัฐะได้ล่ะ ผู้เพิ่นแห่นั่นก็ได้ บ่คือบุญมันพระบ่ครบเนาะพระสามเนาะ บัดมากล่าวบัดนี้ อัฐบริขารเพิ่นว่า คันที่กล่าวกฐินมันก็บ่ได้ที่พระสามเนาะก็เลยให้ทายกเพิ่นว่าอัฐบริขารเพิ่นว่าถวายแก่พระสงฆ์เพิ่นว่า ก็ดีคือกันนะว่า คนลางคนก็สิเสียใจในจังดอกตกใจในดอกเพราะว่าหยัง เอาคือจังว่างานกฐินเพิ่นว่า คือจังประเทศงานกฐินคือมาเกาอัฐะเพิ่นว่า บ่ได้บ่ได้บ่ได้พระสิยากเพิ่นว่านะ เพิ่นก็บ่ฮู้ล่ะผู้กรรมการเพิ่นน่ะผู้ที่บ้าน เพิ่นว่าบ่ได้เพิ่นว่าคือสิไปเกากฐินเนี่ยบ่ได้เพราะ พระสิอยู่ใช่ล่ะเพิ่นว่าพระสิ บ่ได้ไปไสมาไสเพิ่นว่าคันได้ก้าวพากฐินนี่สิรับพากฐินนี่สิเพราะไปไสบ่ได้เพิ่นว่าจนฮอดเดือน3เพิ่นว่าอ้าว3ไสว่าจักได้มาแต่ไสละสูตรนี้ก็ได้ได้ยินเพิ่นว่านั่นนะ ก็เลยว่าโอ้ ผู้ตั้งใจเฮ็ดกฐินนี่มากล่าวคำอัฏฐานนี่ก็จะสิว่าจังไดเนาะ ตกใจแหน่จักหน่อยอยู่แต่ว่าก็ได้บุญคือเก่าล่ะ.